นิทานเรื่องน้ำใจของแมว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีแมวตัวหนึ่งชื่อเหมียวน้อย เหมียวน้อยเป็นแมวที่ใจดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ เสมอ เวลาเห็นนกน้อยตกลงจากรัง เหมียวน้อยก็จะรีบไปอุ้มนกน้อยกลับไปส่งให้แม่นก เวลาเห็นลูกหมาตัวเล็กตัวเล็กหลงทาง เหมียวน้อยก็จะพาลูกหมาตัวนั้นกลับบ้าน วันหนึ่ง ขณะที่เหมียวน้อยกำลังเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำ ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือลอยมาตามสายลม เหมียวน้อยรีบวิ่งตามเสียงไป จนมาพบกับลูกเป็ดตัวน้อยกำลังจมน้ำอยู่ เหมียวน้อยไม่รอช้า รีบกระโดดลงไปในน้ำทันที ใช้ปากคาบลูกเป็ดตัวน้อยขึ้นมาไว้บนฝั่งอย่างปลอดภัย ลูกเป็ดตัวน้อยร้องขอบคุณเหมียวน้อยเสียงดังลั่น เหมียวน้อยยิ้มอย่างมีความสุข แล้วทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตั้งแต่นั้นมา ข่าวเรื่องความใจดีของเหมียวน้อยได้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนต่างชื่นชมในน้ำใจของเหมียวน้อย และต่างก็รักเหมียวน้อยมากยิ่งขึ้น คติสอนใจ การมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น เป็นสิ่งที่ดีและน่ายกย่อง การให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคน จะทำให้เรามีความสุข และได้รับความรักจากผู้อื่นตอบแทน